น่าจะเป็นสาเหตุที่ดังนะครับ โยกได้เลยกักกักกัก แต่น็อตเนี่ยแน่นแล้วนะ แต่มันน่าจะ ยันอยู่ โอเคแล้วก็น็อตนี้ก็หลุด น็อตสปริง โอเค ใส่ใหม่แล้วแน่นกึบ ไม่โยก เดี๋ยวรอดูว่าจะดังเหมือนเดิมไหม
ครับแล้วตอนนี้ผมก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาคลัตช์ดังแล้วนะครับ กดติดตามไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมาเผยวิธีแก้ไขปัญหาคลัตช์ดังครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือคลัตช์แน่นด้วย กดแล้วไม่ค่อยไป โอเค